สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแสดงความยินดีกับหวังอี้ป๋อกันนะคะ ได้รับรางวัลสามรางวัลนะคะ จากเวทีใหญ่ค่ะ มีรางวัลอะไรบ้างไปดูกันค่ะสำหรับหวังอี้ป๋อนะคะ เป็นนักร้องและนักแสดงชาวจีนค่ะ สมาชิกวงดนตรีชายล้วนสัญชาติจีนเกาหลีใต้ ชื่อว่ายูนิคนะคะ ผลงานที่โดดเด่นได้แก่ซีรีส์สู่ฝันเส้นขอบฟ้านะคะ ที่ส่งให้ได้รับรางวัล Golden Eagle Award นะคะ สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นหนึ่งในสามรางวัลอันทรงเกียรติของประเทศจีนค่ะ นอกจากนี้นะคะ หวังอี้ป๋อยังมีผลงานซีรีส์ชื่อดังหลายเรื่องได้แก่ ปรมานลัทธิมารนะคะ โดยในเรื่องนี้นะคะก็รับบทเป็นหลานว่างจีค่ะ และนางโจรนะคะ รับบทเป็นเซี่ยอวิน รวมถึงตำนานลั่วหยางฮีโร่ล่าทรชน โดยรับบทเฉินอวี และผลงานภาพยนตร์ดังเช่น Anonymous และ Born to Fly นอกจากนี้นะคะในปี สองพันยี่สิบสอง หวังอี้ป๋อยังได้รับเกียรติให้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินรางวัลภาพยนตร์อันทรงเกียรติในสาขาหนังสั้นและสารคดีด้วยนะคะ และล่าสุดนะคะ หนุ่มหวังอี้ป๋อได้พิสูจน์ฝีมือในด้านการแสดงอีกครั้ง ด้วยการขึ้นรับรางวัลถึง สาม รางวัลจากงานเว่ยป๋อ Movie Night นะคะ โดยรางวัลที่ได้มีดังนี้ค่ะ One and Only เป็นภาพยนตร์ที่มีผู้รอคอยมากที่สุดแห่งปีนะคะ Me and My Youth ภาพยนตร์ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดแห่งปีค่ะ และ Born to Fly นะคะ เป็นภาพยนตร์ที่มีคนติดตามมากที่สุดแห่งปีค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับหวังอี้ป๋อด้วยนะคะ โดยส่วนตัวนะคะก็ชื่นชอบผลงานของเขาอยู่แล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ